สวัสดีครับทุกคนนะครับ ก็อยู่ในหน้าเกมของ เก้าสิบเก้า คืนในป่านะครับ เดี๋ยวเกมนี้นะครับ พี่จะมา challenge ตัวเองนิดนึงก็แล้วกันนะครับ ก็คือเกมเนี้ยเราจะเอาชีวิตรอดกลางป่าโดยที่ไม่เข้าแคมป์ไฟเลยเว้ยทุกคน นะฮะ จะอยู่ยังไงวะเนี่ยใช่ไหมค่ำไหนนอนนั่นนะครับ และอีกหนึ่งข้อแม้นะครับ นั่นก็คือพี่เนี่ยต้องช่วยเด็กให้ครบสี่คนนะครับ แล้วก็สร้างเตียงให้ครบสี่เตียง ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยให้เสร็จภายในวันที่สิบนะครับ นั่นก็คือวันที่สิบเอ็ดเนี่ยพี่ห้ามอยู่ในแคมป์ไฟแล้วนะฮะ <laughs> และนี่คือความท้าทายนะครับทุกคนเราจะอยู่รอดหรือเปล่า เก้าสิบเก้า คืนในป่า เราจะทำสำเร็จหรือเปล่านะครับ ภายใน สิบ วันป่ะ มาครับทุกคนก็เป็นอาชีพนินจาเลเวลสองนะครับสำหรับตัวเกมนี้พี่จะสามารถเอาชีวิตรอดกลางป่าได้ครบ เก้าสิบเก้า คืนหรือเปล่า ก็เป็นการท้าทายอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ปกติจะไปอาศัยอยู่ตรงนั้นตรงนี้ตรงนู้นใช่ไหม เกมนี้นะครับค่ำไหนนอนนั่น <laughs> มาก็เดี๋ยว จะช่วยเด็กแล้วก็สร้างเตียงให้เสร็จก่อนวันที่สิบตามที่ เอฟ ซี Challenge มาก็แล้วกันนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ รีบเร่งในการฟาร์มเลยทุกคน อะไรเก็บได้ก็เก็บ แต่สิ่งที่เน้นเหมือนเดิมโอโจ้ด้วย <laughs> ก็เอ้ยคุณนาย ก็จะเป็นตัวถ่านนะครับ ตัวถ่านเน้นถ่านให้ได้กอกไฟเลเวลหกให้เร็วที่สุด โอเคได้ขวานดีมาละ ขึ้นไปดูบนแท้งน้ำซิว่าบนแท้งน้ำเนี่ยมีอะไรบ้าง มีวิทยุเก่า มีกองเหรียญ มีถังน้ำมันนะครับ นี่แหละที่เราต้องการ มีถ่านหินนะฮะ ลงไปเปิดกล่องข้างล่างดูซิ กล่องไม้ธรรมดาทุกคน ได้ถุงดีนะครับ ซึ่ง เราได้มาแล้วนะครับ จากการล่าน้องต่ายนั่นเอง <laughs> โอเค วันที่สามทุกคน เจอถ้ำเด็กคนที่หนึ่งพี่ก็ไม่รอช้านะครับ จัดการพวกไอโบ้เลยจังหวะนี้ เพื่อที่จะลงไปช่วยน้องเขานะฮะ อ่ะ เฮ้ย ได้กุญแจแล้วนี่หว่า แล้วกระโดดหาอะไรวะเมื่อกี้ เออ หลอนไปดิเมื่อกี้นะฮะ พี่ก็มาช่วยแล้วน้องนะน้องนะน้องนะ เป็นโอเคสวย โอ้โห เมื่อกี้กะจะไม่เปิดอยู่แล้วนะครับ คิด คิดถูกที่กลับมาเปิด ได้ถังเชื้อเพลิงไป แล้วก็เก็บสเต็กไปด้วย พร้อมกิน พร้อมกิน โอเคครับ ไป เราไปฟาร์มกันต่อทุกคน และตอนนี้ก็เข้าสู่วันที่สี่ อ่ะ เจอ stronghold พอดีด้วยนะครับ เดี๋ยว อีกกี่นาทีวะนะ อีกสามนาทียี่สิบสองวิทุกคน stronghold เปิดนะครับ ตอนนี้ตัวเราก็ยังไม่มีเสื้อเกราะเลยนะ พี่อยากจะบอกว่าอาชีพนินจาเนี่ยเป็นอาชีพที่ตุยง่ายจัดๆนะฮะ เข้าสู่ค่ำคืนที่สี่และนี่คือสิ่งของที่พี่ฟาร์มมาได้ทุกคน กองไฟเลเวลห้าแบบแน่นอนร้อยเปอร์ แต่ไม่เลเวลหกนะครับ เฮ้ยเป็นคืนที่ลัทธิบุกด้วยนี่ว่า เดี๋ยวขออนุญาตจัดการลัทธิก่อนละกัน ลัทธิบุกคืนแรกนะครับ อ่าฮะ อืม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 มาสิ โอเคมาแค่สองตัวนะครับชิวๆอยู่แล้วชิวๆสิวๆ เอาไปเผานะจับจับเขาเรียกว่าจับชาปนกิจให้เรียบร้อยนะครับ <laughs> อ่ะเด็กที่พี่ช่วยเอาไว้ก็ยังไม่ได้เอาแคมป์ไฟนะทุกคนนะ เดี๋ยวจะหลงวันเอานะครับ วันนี้วันที่เอ้ย เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยกล่องแดงกล่องแดง ตอนนี้กองไฟเราหุ้ยโล เฮ้ย กองไฟของเราเลเวลห้าพี่ก็เลยต้องเร่งหาเชื้อเพลิงนะครับพี่ที่จะ เอาไปทำให้กองไฟของเราเนี่ย ขึ้นเลเวลหกนั่นเอง อ่ะเก็บไปครับ อุ้ยถังน้ำมันถังใหญ่สวยเลยพี่ชาย ในบ้านหลังนี้มีกล่องครับมีกล่องครับ ไม่มีเก้าอี้เหรอเอ้ยเค้ก อ่าฮะเปิดกล่องเลย กล่องปฐมพยาบาลชุดเอ้ยถังน้ำมัน ไป กลับฐานกันดีกว่าเรา เชื้อเพลิงเต็มกระเป๋าแล้วฮะตอนนี้ กลับฐานมาใส่เลยเฮ้ยเดี๋ยวนะมันจะเยอะเกินไป ค่อยๆใส่ค่อยโอ้ยภารกิจเสร็จสิ้นฮะ ก็คือภารกิจเราต้องมีเหล็ก บนโต๊ะคราฟหนึ่งร้อยชิ้นทุกคนเราได้ละห้าเพชร <laughs> ตอนนี้กองไฟก็เลเวลหกแล้วนะฮะได้เวลาออกเดินทางตามหาเด็กกันดีกว่าปะลุย มาถึงแล้วนะครับสำหรับทำเด็กคนที่สามทุกคน พี่ก็ได้จัดการหมีไปแล้วฮะหนึ่งตัวเหลืออีกหนึ่งตัวตอนนี้ ขยับขยับมาดีๆ โอ้โห ไม่โดนว่ะ โอเคไม่โดนไม่เป็นไรครับ ไปลงไปช่วยน้องเขากันจังหวะนี้ ตอนนี้ก็วันที่เจ็ดแล้วนะเหลืออีกสามวัน เท่ากับว่า เช้าวันที่สิบเอ็ดนะครับเราห้ามอยู่ในฐานแล้วนะ เฮ้ยทำว่าทุกคน วิ่งไปวิ่งมาครับเจอถ้ำ เด็กคนที่สี่ เออกระเป๋าเราเต็มเดี๋ยวทิ้งของไปหนึ่งชิ้นก่อน <laughs> อ่ะเดี๋ยวจัดการเลยแล้วกันนะครับไปแบบเร็วๆเลยจังหวะนี้ เอาคุณนายปลาเลยคุณนายปลาอุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่โดนไม่โดน ปลาไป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  คุณนายโอ้โห มันก็โดนคุณนายแรงเหมือนกันนะเนี่ยทำเป็นเล่นใหม่ทุกคนนะ แต่เราต้องปาเข้ากระบาลมันไง โอ้ยมืดแล้วมืดแล้วมืดแล้วจังหวะนี้โอเคไป พี่มารับตัวแล้วน้อง โอ้ยกระเป๋าเต็มอดเก็บสเต็กเลยอะทุกคน อ่าฮะเฮ้ย โอ้โหเป็นโลอีกแล้วอะไรวะเนี่ย ขอเป็นเกาะแดงหน่อยก็ไม่ได้นะครับ รู้ทั้งรู้ว่านินจามัน มันเลือดน้อยนะอืมเลือดมันจะน้อยกว่าชาวบ้านเขาประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วมันตุยง่ายด้วยอาชีพเนี้ย โอเค ที่เหลือเดี๋ยวเราไปหาต่อทุกคน นี่ครับวิ่งหาสนาเลยวันที่แปดเจอถ้ำไอโบอัลฟาละ โหไอโบโอ้มันติดกับกงมีด้วยลัทธิ เราต้องวิ่งวนตีไอโบนะครับแล้วก็ต้องโอ้โหหลบดีๆ ไม่งั้นตุยนั่นไงโอ้โหตุยโอ้ ดีนะครับที่มี skill ห้าดาว <laughs> ของ Berserker <laughs> ไม่งั้นไม่งั้นเสียโรบูทเกิดแน่นอน เอาเอาคุณนายปลาไกลๆก็ได้วะ เนี่ยมันบางมากทุกคนนินจานะครับ ด้วยที่ว่าเลือดมันน้อยกว่าอาชีพอื่นอะ แต่ว่ามันวิ่งเร็วแค่นั้นเอง เจอลัทธิยิงแม่นๆนะแป๊บเดียวก็ ด้องฮะ สภาพ ดีนะที่มี passive skill ห้าดาวอยู่นะเวลาตุยปุ๊บมันฟื้นคืนชีพได้หนึ่งครั้งไง เป็นไงดีปะ อีหยังวะ มันนอนอะไรตรงนี้เนี่ย <laughs> ไอโบนอนหงายท้องอยู่ไงทุกคน ไป ลัทธิบุกด้วยเดี๋ยวต้องรีบกลับฐานทุกคน คือตอนนี้ภารกิจพี่เสร็จสิ้นแล้วนะ ในคืนที่แปด อ่ะเข้าสู่วันที่เก้าครับ เข้าสู่วันที่เก้าแล้วทุกคน ก็ได้ทำการเอาเด็กเนี่ยไปวางไว้ที่ฐานครบ สี่คนนะฮะ ก็คือเรายังมีโอกาสที่จะ อยู่ ที่ฐานได้อีก คืนหนึ่งอ่าแต่ว่าเช้าวันที่สิบเอ็ดเนี่ยเราต้องห้ามอยู่ในฐานแล้วนะ เข้าใจไหมไม่งั้นมันจะผิดกติกา อ่าฮะ พี่เริ่มปลูกต้นไม้ละ คำไหนนอนนั่นนะฮะจังหวะนี้ ปั๊บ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  แล้วก็ก็ไม่เข้าใจนะว่าจะมาปลูกต้นไม้ทำไม <laughs> เพราะว่าเราไม่ได้แคมป์นี่หว่าใช่ไหมปลูกจนจะเสร็จอยู่แล้วก็ปลูกปลูกให้มันเสร็จไป อ่ะอันนี้รากสุดท้ายครับ เราช่วยต้นไม้สำเร็จแล้วทุกคน เนี่ยต้นไม้ยักษ์ฟื้นฟูละ เปิดกล่องดูซิ ขวานแดงว่ะอ่ะเดี๋ยวเอาไปย่อยนะครับ ย่อยมันเสร็จๆไป โอเคแล้วก็ตอนนี้นะครับเป็นคืนของวันที่เก้า อ่ะอันนี้คือคืนของวันที่เก้านะทุกคน โอเค เรายังอยู่ได้อีกหนึ่งคืนเพราะฉะนั้นรีบทำอะไรก็รีบทำตอนนี้เดี๋ยวขอตัดไม้ก่อน ตัดไม้สร้างแปลงแครอทก่อนนะฮะตอนนี้ อ่ะอันนี้ก็เก็บเก็บไม้เรียบร้อยฮะ เก็บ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  เอาบดฮะบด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 เราต้องสร้างเตียงอีกไง ไม้อยู่ร้อยสามสิบห้าพอแหละพอ เฮ้ยยังไม่ได้ เคลียร์สตองโฮนี่หว่า น่าจะใช่นะ แล้วจะเอาเจมแดงที่ไหน <laughs> สร้าง สร้างสร้างเตียง อ่ะ ทุกคนตอนนี้นะครับ เช้าวันที่สิบแล้วนะครับ พี่ยังไม่ได้เคลียร์ stronghold จริงๆด้วย เนี่ย craft ไม่ได้ เดี๋ยวเราต้องรีบไปเคลียร์ stronghold อ่ะ เดี๋ยววางอะไรวางได้ไปวางไปก่อน เนี่ย อ่ะ แล้วก็วางเตียงไปก่อนแล้วกันสามเตียงทุกคน อันนี้เช้าวันที่สิบ เพราะฉะนั้นเรายังมีเวลาอีกหนึ่งคืน ต้องรีบไปเคลียร์ stronghold แล้วตอนนี้นะฮะ นู่นนู่นทางนู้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 น โอ้โห เวลากระชั้นชิดซะเหลือเกินนะฮะ มาละพี่มาละ บุกเลยทุกคน ปีดปีดปีดรีบจัดเลยจังหวะนี้ อื้อหืออื้อหืออื้อหือสับ ดาบซามูไรโคตรกากบอกเลย โอ้โห กูจะตาย เดี๋ยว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 โอเค สับสับสับ สู้ดาบไฟก็ไม่ได้นะ อืมอืมนี่นี่นี่ เดี๋ยวต้องไปหาดาบไฟด้วยนี่หว่า อ่าฮะ สู้ไม่ไหวทุกคนไม่งั้นเปลือง bandage นะครับ bandage มีอยู่หกชิ้น เก็บไว้ยามฉุกเฉินนี่หว่า เรามีปืนก็เดี๋ยวใช้ปืนไป อุ้ยติดคี อือหือ ติดคีอีก เป้งเข้าไป เป้งเข้าไป อ่ะฮะ ท้าสุดท้าย โอเค เอ้ย โอ้ เออ สวย อ่ะฮะ เวฟสุดท้ายทุกคน มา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  อืม โอเค เก็บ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 เปิด โอ้โหโล่สภาพ เฮ้ย ให้แต่โล่อะเกมนี้ กลางคืนกำลังจะมาครับ เดี๋ยวเราเอาหินแดงไปบดเสร็จสร้างเตียง เรารีบโกยของออกจากฐานเลยจังหวะนี้ <laughs> เดี๋ยวกลับฐานก่อนทุกคน อ่ะ วิ่งกลับมาถึงฐานแล้วทุกคน คืนนี้ ต้องบอกว่าเช้านี้เราต้องอพยพแล้วนะ อ่า นี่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 ครับ แล้วก็ครับเตียงอีกหนึ่ง ที่เหลือก็เป็นแปลงแครอทนะครับ อ่ะ ครับได้แค่ไหนก็แค่นั้นแล้วกัน โอเค เตียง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 วางเตียงวางเตียงวาง เด็กสี่คนเตียงสี่เตียง โอเคเรียบร้อยครับ แล้วก็เก็บก่อน เก็บชิ้นเนื้อ เก็บชิ้นเนื้อ ไปไปไป นี่เอาไปย่อย แล้วก็เดินทางออกจากแคมป์ไฟครับ เอ้ย <laughs> เกือบไม่ทัน อ่ะ เดี๋ยวเราไปลุยในเขตไบโอมภูเขาไฟกันก่อนทุกคน สับสับสับไปครับ นี่นี่ เราต้องมาหาดาบไฟเว้ย สิ่งที่พี่อยากได้นะครับ เปิดกล่องลุ้นเอาดาบไฟ ถ้าได้ดาบไฟเนี่ย เรื่องอาหารการกินก็จะหมดห่วงไปนะ โอเค ขึ้นมาขึ้นมา สับสับ เพราะว่าถุงอ่ะเราใช้ไม่ได้แล้วไงถุงลาวานะครับ เราไปเก็บถุงยี่สิบห้าช่องมาแล้วอ่ะถุงยักษ์มาแล้วอ่ะ มันน่าจะปรับให้แบบว่าเลือกใช้ของได้นะแบบถุงเก็บของเราเราอยากจะใช้อะไรอะไรอย่างเงี้ย เป็นอะไร ปั๊บ เนี่ยเห็นไหมเฮ้ยคุณนายเก็บมา แล้วก็ใช้ไม่ได้เห็นไหมยังใช้ไม่ได้นะครับไปเข้าโบสถ์กันกล่องบนโบสถ์ เป็นตัวเลือกสุดท้ายแล้วว่าจะได้ดาบไฟหรือเปล่า ถ้ากล่องบนโบสถ์ไม่ได้ดาบไฟเราก็ต้อง ไปจัดการราชาลัทธินะทุกคนนะ อันนี้ไม่ได้ใช้แล้วครับทิ้งไป เก็บไม้หมด โอ๊ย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 ไม่เอาสิไม่เอาสิ อย่ายิงกันสิ ปั๊บโอเค ดาบไฟทุกคน อ่ะฮะเราได้มาแล้วนะฮะวันนี้ไป ตอนนี้เข้าสู่วันที่ยี่สิบเจ็ดทุกคนคำไหนนอนนั่นนะฮะ คอนเทนต์เดิม challenge เดิมไม่เปลี่ยนแปลง เอ้ยคืนนี้สงสัยจะได้นอนในในธนาคาร <laughs> อุ้ยเดี๋ยวหมีหมีหมี แล้วแม่งตบแรงซะด้วยดิ โอ้โหหมีหน้าธนาคารสองตัวว่ะทุกคน ฟันได้ปะวะ ฟันไม่ได้ด้วยนะครับมันติด เนี่ย มันติดแต่มันก็กัดเราไม่ได้เหมือนกัน ถ้าเป็นปืนล่ะ อ้า ปืนยิงโดนเฉยวะ คุณนายก็ปาโดนนะครับเสร็จดิเสร็จดิ เฮ้ยโอ้โหเมื่อกี้น่าเอา ดาบไฟตีว่ะเนื้อมันจะได้สุกนะครับเราจะได้กินได้อุ๊ยอุ๊ยตกใจไอ้โบ <laughs> เราจะยิงตูดหมีไอ้โบโผล่เข้ามาพอดีรับกรรมไปดิโบ อ่ะ อีกนัดหนึ่ง โอเคเดี๋ยวเอาดาบไฟไปเฉาะเลย เนื้อมันได้สุกเราจะได้กินได้อืมเฮ้ยเฮ้ยโบโบโอ้โหเนี่ย ไม่ชอบตรงนี้แหละทุกคน โดนนิดโดนหน่อยจะตุยนะครับโดนนิดโดนหน่อยก็จะตุยแล้ว โอเครอเช้าแล้วกันคืนนี้เรานอนในธนาคาร <laughs> เฮ้ยเช้าแล้วทุกคนเช้าแล้วเช้าแล้วเช้าแล้วไป มีลัทธิอยู่บริเวณกองไฟของคุณนะครับอันนี้เราไม่สนใจแล้วไง เราจะไม่แคมป์ไฟไงค่ำไหนนอนนั่นไง อ่ะ ตอนนี้ก็วิ่งพลาดเลยทุกคนวิ่งไปวิ่งมาครับ มืดอีกแล้วครับท่าน แล้วจะไปอยู่ไหนวะเนี่ย <laughs> คืนนี้ <laughs> อ่ะโอ้เป็นต้นไม้กับดักด้วย โอ้โห วิ่งยาวเลยวิ่งยาวเลยจังหวะนี้ แล้วแบบอยู่ในเขตลึกสุดของป่าด้วยนะครับดูดิ กับดักเต็มไปหมดทุกคนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาทำไมมาทำไมมาทำไมหนีไปหนีไป วิ่งผ่านเลยครับตอนนี้เฮ้ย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 โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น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  โบโบโบใจเย็นโบโบโอ้โอ้ย ธนาคารเราเคยอยู่แล้วนะครับเราเปลี่ยนที่อยู่บ้าง วิ่งต่อไปข้างหน้ามีอะไรวะนะเอ้ยข้างหน้าเป็นบ้านพักตากอากาศ ขึ้นหลังคาได้ไหม โอ้ยติดติดติดน่าจะขึ้นได้เออ อยู่บนหลังคาแล้วกันนะฮะ โอเคไอโบน่าจะขึ้นมาได้พี่ว่า หิวก็หยิบเนื้อออกมากินนิดนึง ดาบคาตานะทิ้งไปนะครับไม่มีประโยชน์เรามีดาบไฟ เฮ้ยโบอยู่ข้างหลังโบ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 เห็นปะ โอ้โหเฉาะแค่สองทีไอโบก็ตุยแล้วนะครับคาตานะเฉาะสามทีสี่ทีเนี่ย เนี่ยเกมมันชอบทำให้อาวุธที่ติดมากับอาชีพดูกากๆไงทุกคน ออกวิ่งต่อนะตอนนี้น่าจะใกล้เช้าแล้วพี่ว่า พี่สัมผัสได้นะฮะ <laughs> โอเค วิ่งอ่าเช้ายังวะเอ้ยยังยังยัง น่าจะใกล้แล้วโอเคเช้าแล้วคุณดู เช้าแล้วครับเช้าแล้วครับจังหวะนี้ วิ่งไปเรื่อยๆวิ่งไปเรื่อยๆ ว่าแต่เราจะคราฟมาทำไมวะนะสำหรับแป้งแครอทใช่ไหม <laughs> วิ่งรั่วกลางป่าครับเกมนี้ คำไหนนอนนั่นของแท้ห้ามอยู่เฉยเฮ้ยโอ้โหห้ามอยู่เฉย บ้านบ้านต้นไม้ไหม บ้านนี้หลังนี้เคยขึ้นไปแล้วนะฮะ ก็รอจังหวะมืดทุกคน ตรงไหนที่ยังไม่เคยวิ่งไปก็เดี๋ยวจะไปวิ่งเปิดแผนที่ให้หมดนะฮะตอนนี้ แล้วตอนนี้วิ่งไปวิ่งมาทุกคนกลางคืนกำลังจะมาถึงกบต้องการอาหารในคืนนี้อะ มีกบด้วยเหรอ เออรอบนี้ไม่มีกบเกมมันบั๊กอีกแล้วเลย เราวิ่งอยู่กลางป่าซะด้วยสิถ้าพ้นคืนนี้ไปได้นะครับก็เข้าสู่ครึ่งเกมแล้วอุ๊ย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 ใจเย็นใจเย็นโบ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  เห็นตกกับดักไม่ได้เลยนะวิ่งมาสวบแข้งสวบขากันใหญ่เลยนะโบนะ เดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อบ้านต้นไม้ บ้านต้นไม้ดูจะ อันนี้สงบสุขเกินไปนะครับ ชีวิตพี่เนี่ยไม่ต้องการความสงบสุขจนเกินไปนะเพราะฉะนั้นอยู่แบบนี้ดีฝ่า <laughs> ไอโบโอ้ยไอโบเข้าหลังเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่า มันใช่เหรอเพื่อน โอ้โห กวางตาแดงมาตบทีเดียวครับ ตัวมันบางเกินไม่มีโอกาสให้แก้ตัวเลย โอ้โหสภาพ วิ่งมาขนาดนี้แล้วทุกคน ไว้เจอกันเกมหน้าละกันนะครับสำหรับเกมนี้ไปละ <laughs> อนาถเกินทุกคนไว้เจอกันครับฝากกดไลค์กดแชร์พี่นิดนึง